สวัสดีครับท่านกำลังรับชม รายการ Facy Gamer นะครับวันนี้มาอยู่กับเอ้ยไม่วันนี้มาอยู่กับเกม
Bomb carrier downrange.
CSGO นะครับ เป็นของเถื่อนนะครับ เล่นไม่เป็นเคยเล่นครั้งแรก แล้วเงินมีแค่1,000 บาทด้วย
I see the bomb carrier. Two fellas left.
ผมไม่ค่อยรู้อะไรมากนะ
But need help.
ไม่เปิดให้วะ
One guy left.
อุ้ยอุ้ยเช็ดแม่ นี่นี่นี่ นี่เป็นไง ทุย โอเค เริ่มมีอาวุธ
Remove any doubt in your head. It's us or them.
นี่แล้ว ชอบ sniper เอ้ยใช่ sniper เนี่ย <laughs> อาร์คนี่หว่า โอ้
Spotted the bomb carrier.
มาใส่จุกน่าจะดีกว่า
Three guys left.
โอ้ยเจ็ดแม่เหี้ย โทษทีครับคำหยาบอาจจะเยอะ คนมันเล่นไม่ เป็นได้ไง
Way to go, boys.
เถื่อนก็เล่นกับบอทนะ ไม่ได้เล่นกับคน เป็นของเถื่อนนะ ตอนนี้1-1แล้วนะฮะ ระเบิดวางแล้ว มันจะมีปืนไรแดกไหมเนี่ย
Come on, come on, chop, chop.
แล้วเอาปืนลูกซองมาอีก โอ้โหเจ็บ
Grenade out.
เหี้ยละ มีซีไฟไหมเนี่ย
Covering the bomb.
อะไรวะ เจ็ดเคไม่ได้ยิงเลย เอ้ยปืนมา โอ้โห เจ็ดแม่ ปืนใครวะเนี่ย
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
เคาน์เตอร์ภาคก่อนเนี่ยเคาน์เตอร์นะภาคก่อนมันภาพไม่ค่อยสวยเลยพอมาถึงภาคนี้นะ CSGO นะ
He's got the bomb. Throwing a grenade.
ภาพอย่างสวยเลยกรา ฟิกดีมาก
Grenade out.
เย็ดแม่ ไม่มีระเบิดเนี่ยมันจะซื้อ ใครวะ โอ้ยโอ้ยเย็ดแม่งบุกเข้าไปก่อนเลยเย็ดแม่ ค้างแต่ผมไปตัดเอานะ ผมเล่นก็เหมือนเล่นพีบีแหละครับเนี่ยอย่างเงี้ย ยิงไป
Go, go, go!
หน้าพี90เนี่ยระเบิด อยากรู้ว่าสองกล้องตัวไหนเนี่ย
Stick together. Roger that.
โอเค
Bomb carrier spotted. Need help.
โอ้โหย
Grenade!
มาเป็นกอง คุณหนีละแม่งเอ้ย ผมหนีแล้วครับ อุ้ยมาเป็นกอง หัวแตกเลย มากันเป็นกองอย่างนี้ ยากแล้วครับ
Remember, this isn't the killing house anymore.
ผมว่าสไนน่าจะดีกว่านะ
This is real life.
อะไรวะ ซื้อสิ้นเปลืองเนี่ย ที่สั่งใจดี
Grenade out. Help. Bomb carrier downrange. Two targets left.
ครับเอาครับ เอาอ่ะ โอเค ชนะเฉย
These fellas are gonna regret waking up this morning.
ผมฆ่าได้2ตัวนะ
Staying here. Waiting here. Grenade out. Need help.
ตายไปหนึ่ง บุ้ยมาเต็มเลยพวก มากันแล้วไอ้หนู ไปเลยสิครับ โอ้โหเย็ดแม่ โอ้ ข้างในไปเจอกับพวกนี้ บ้าไปแล้วหรือเปล่า
Move it, move it.
ไหนว่าซื้อแม่งแหลกแม่งเลย อะไรเนี่ย
Smoke.
สโมก เบิด ปาไปแม่งเลย อุ้ยอุ้ยเชี่ยมาจากไหนเนี่ย เพิ่งโผล่มันจากไหนเนี่ย ตอนนี้ยัง4-3อยู่นะ เอาเร็วเร็วเร็ว ตายตาย
Let's go.
ผมชอบสไนที่ยิงนัดเดียวแล้วเจาะนะครับ ไม่ได้ซื้ออะไรแพงมาก ชอบจริงๆนะสไนที่ยิงนัดเดียวเจาะ
Enemy spotted. I'm staying with the
ผมว่าไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับ CSGO เท่าไหร่ ก็แค่มาเล่นเฉยๆ เล่นฝึกฝีมือ อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เชี่ย โป ไอ้ห่า ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย <laughs> โอ้โห โอ้ บอทเขาโหดจริงนะ บอทเขาโหดจริง พูดไปก็เปาะๆซะนั่นแหละ <laughs> เฟรมเรทมันต่ำจริงๆเลย นี่ดีกว่า โอเค โอ้โหโผล่มาครับตัวหนึ่ง
Grenade out. Need backup.
เอ๊ะทำไมวางระเบิดเร็วจังเลย
Contact.
รู้อยู่ว่าวางระเบิดแล้ว ตรงไหนวะเนี่ย รู้ครับ ผมไม่ค่อยรู้อะไรมากอย่าว่าผมเลย ตรงไหนวะ แม่งเลย
They're on it. They're down to two.
โอเค โอ้โห มันไม่เหมือนพีบีเลยนะฮะ พีบีนี่มันเล่นง่ายกว่านี้
Grenade out.
ผมถนัดแต่พีบีไง
I heard a noise.
โอ้ดูเป้ามัน
I'm getting
บอกตรงเลย
here.
เล็งยากจริงๆเวลายิงอะ
Let's show them who we are.
เอายังไงดีวะเนี่ยข้างในก็ไม่ได้ผล ยังไงดีวะ แก้เกมยากแล้ว
Targets. Targets acquired. I've got movement.
โอ้ยเชี่ยเลยเนี่ยติดทำไมเนี่ย
Two guys left.
โอ้ยเม็ดหมดเม็ดหมดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ เย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตกตกตายตาย กูน่าจะตายเนี่ย ยัดเคชนะได้เฉย
We gave them a spanking. They're gonna wish they were never born.
เอาเงินไม่พอเวรแล้วไง PB 2ง่ายกว่าเยอะเลย
Stay frosty. I need help. Need support.
บอมมา ตรงไหนวะเนี่ย
I'm getting pounded here. That's enough of that.
อุ้ยอุ้ยบุกเข้าไปแล้วลองโจร ลงไปหนู ตาย โอเคครับ ก็ต้องจบไปเท่านี้นะก็ บ๊ายบายครับก็สำหรับวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว CSGO นะ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามมาด้วยนะก็ บ๊ายบายครับ